แบบอย่างความสวยส่อง7ดาราสาวหน้าสวยที่ผู้หญิงอยากหน้าเหมือนที่สุด ก็เพราะว่าการได้มีหน้าตาสะสวยนั้นก็ถือว่าได้ชัยชนะไปกว่าครึ่งแล้วนั่นเอง งานนี้สาวๆก็เลยขอยกให้เหล่าดาราสาวเหล่านี้เป็นแบบอย่างเรื่องหน้าตาที่พวกเธอนั้นอยากจะมีใบหน้าเหมือนมากที่สุด งานนี้จะมีใครกันบ้างมารับชมกันเลยค่ะ อันดับ 7 ใบเฟิร์นพิมชนก ดาราสาวที่ขึ้นชื่อเรื่องหน้าตามากที่สุด พอไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี เธอก็ยังดูเด็กอยู่เสมอ บวกกับเครื่องหน้าทั้งหู ตา จมูก ปาก ก็เข้ากันไปหมด ทำให้เธอนั้นมีเสน่ห์อย่างมาก จนไม่ใช่แค่เราผู้ชายเท่านั้นที่จะหลงใหลความสวยของเธอ แม้แต่สาวๆเองก็ยังชื่นชมเป็นอย่างมาก จนถึงขนาดที่อยากจะพากันไปอัพหน้าให้มีใบหน้าเหมือนเธอกันเลยทีเดียว อันดับ 6 เก้าสุภัสรา สาวสวยอีกหนึ่งคนที่ตั้งแต่ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง ก็ถูกพูดถึงเรื่องหน้าตาอย่างมากมาย เพราะจมูกที่เข้ารูปกับโครงหน้า ปากที่น่าหลงใหล พาให้ใบหน้าของเธอนั้นมีเสน่ห์จนใครก็หยุดมองไม่ได้ และไม่แปลกที่ใครๆก็ต่างตกหลุมรักเธอกันหมด งานนี้สาวๆเห็นแล้วก็อิจฉากันเป็นไหนๆและก็อยากมีใบหน้าแบบเธอ เพื่อที่จะให้หนุ่มๆมาหลงรักด้วยเช่นกัน อันดับ 5 ขวัญอุสามณี นางเอกสาวที่เราเห็นความสวยของเธอกันมาตั้งแต่เด็กๆ และยิ่งนานวันความสวยของเธอก็ยิ่งทวีคูณขึ้น ทั้งปากที่อวบอิ่ม ดวงตาที่กลมโต จมูกที่โด่งสวย ราวกับเป็นเจ้าหญิง พาให้ใครๆนั้นก็ต่างมองกันไม่หยุด เรียกได้ว่าออร่าฉายชัดขนาดนี้ สาวๆจะไม่อยากสวยตามได้ยังไงกัน อันดับ 4 ญาญ่าอุรัสยา นางเอกชื่อดังที่เปี่ยมไปด้วยความสามารถและความน่ารักแบบสุดๆ ทั้งดวงตาที่แสนหวาน ปากนิดจมูกหน่อย ความลงตัวทั้งหมดนี้ทำให้เธอนั้นกลายเป็นอีกหนึ่งสาวที่ถือได้ว่าเป็นต้นแบบความสวยของสาวไทย ที่อยากจะแปลงโฉมใหม่ให้เหมือนเธอมากที่สุด แถมเธอก็ยังเป็นอีกหนึ่งคนที่มีแฟนคลับสาวๆ เยอะอย่างมากเลยทีเดียวละค่ะ อันดับ 3 ใหม่ดาวิกา นางเอกสาวพันล้านที่ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็เป๊ะไปหมด เรียกได้ว่ามีเสน่ห์เอามากๆ เพราะนอกจากรูปร่างที่เล็กบางแบบสุดๆ ใบหน้าของเธอก็มีเสน่ห์จนทำเอาใครๆนั้นไม่สามารถละสายตาได้ ถึงขนาดที่ผู้หญิงด้วยกันก็ยังหลงเธอตั้งมากมาย และก็ยังเคยมีข่าวว่ามีเหล่าสาวๆนั้นแห่กันไปอัพหน้าใหม่ให้เหมือนกับเธออีกด้วย อันดับ 2 ชมพู่อารยา นางเอกและพิธีกรมากความสามารถอีกหนึ่งคน ที่ถึงแม้จะขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกแฝดของน้องสายฟ้าพายุแล้วนั้น แต่ความสวยของคุณแม่ซุปตาคนนี้ก็ไม่ได้ลดลงไปเลยแม้แต่น้อย ยังคงความเป็นแฟชั่นนิสต้าได้เป็นอย่างดี เครื่องหน้าก็ยังคงเป๊ะ อ่อนเยาว์ราวกับวันแรกที่เข้าสู่วงการบันเทิง แล้วแบบนี้เราจะไม่อยากสวยตามได้ยังไงล่ะคะ อันดับ 1 อั้มพัชราภา อันดับที่ 1 ก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากซุปตาตัวแม่ของวงการอย่างสาวอั้มพัชราภา นางเอกตลอดกาลที่ใครๆก็อยากจะมีจมูก ปาก ตา แบบสาวอั้มกันทั้งนั้น เพราะความสวยระดับนี้แล้วก็ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าใบหน้าของเธอนั้นออร่าจับแบบสุดๆ บอกได้เลยว่าเวลาก็ไม่อาจจะทำอะไรเธอคนนี้ได้ งานนี้เธอก็เลยถูกยกให้เป็นแบบอย่างความสวยที่ใครๆก็อยากเหมือนมากที่สุดนั่นเอง